วันนี้ชวนแฟนๆ มาร่วมแสดงความยินดีกับไมกี้ ปณิธาน ที่ตอนนี้เรียนจบแล้ว โดยใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น แถมยังคว้าเกียรตินิยมมาด้วย และยังเป็นหลักสูตรที่ต้องทำวิทยานิพนธ์ซึ่งหัวข้อน่าสนใจมากๆ เรื่องนี้ต้องขยี้หนุ่มไมกี้ รวมทั้งผลงานต่อไป ว่าจะมีข่าวดีด้วยหรือเปล่าค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ
เย้
เกรดเฉลี่ย 3.51 ครับ จากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารการตลาดดิจิทัลและ branding ครับ
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยรังสิต 3 ปีครับ แต่จริงๆ หลักสูตรมา 3 ปีอยู่แล้วครับผม แต่ก็ต้องเรียนซัมเมอร์ให้ครบ เรียนอะไรให้เต็ม ก็ ยัดยัดยัดทุกอย่างลงมาได้ภายใน 3 ปีครับผม หนักอยู่เหมือนกันครับผม ทำงานไปด้วยแล้วเรียนไปด้วยก็ไม่ง่ายครับ ตอนแรกคิดว่าจะทำได้ โอ้เหนื่อยอยู่เหมือนกันครับ ผ่านมาได้เพราะ ความเชื่อมั่นและเชื่อใจ ในศักยภาพของตัวเราเองนี่แหละ ครับผมก็บอกกับตัวเองกับจริงๆผมก็พูดเสมอครับว่าคนเราต้องอย่าดูถูกศักยภาพของตัวเอง อย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง
เห็นว่ามีทีสิทธ์จบ
ใช่ครับผมบางคนเวลาพูดไปอาจจะงงว่าผมเรียนปริญญาตรีแล้วทำไมต้องทำแบบ thesis ด้วยทำไมต้องทำเล่มจบแต่คณะผมมีหัวข้อคือ กลยุทธ์การสื่อสารการตลาดในการประชาสัมพันธ์ละครเรื่องมาตาลดาครับ ผมก็สัมภาษณ์ครับผมจะเป็นวิจัยเชิงแบบคุณภาพเป็นสัมภาษณ์ทีมงานของ Maker ครับ Maker Y Maker Family แล้วก็สัมภาษณ์พี่จ๋ายศนีด้วย ใช่ก็เป็นแบบโอกาสหนึ่งเหมือนกันที่ผมก็ได้เรียนรู้อะไรจากแบบจากทั้งพี่จ๋ากับทั้งทีมงานเบื้องหลัง
รับปริญญาวันไหนคะ
น่าจะช่วงธันวาคมครับผม plan จะเรียนต่อแล้วครับ อนาคตไม่แน่นะครับ อนาคตไม่แน่หวานรักต้องห้ามเหรอครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ที่จะได้ดูกันแล้ว
แฟนมิตต้อง meeting อะไรยังไงพอจะมีข่าวดีไหมคะ
แฟนมีตเหรอครับ ก็มีไอเดียอยู่นะครับ
อยากให้เราฟังข่าวกันเนาะ
รอฟังข่าวกันดีกว่าครับผม
เรียกว่าเป็นปีที่ดีของหนุ่มไมกี้นะคะ จะรับปริญญาจะ fan meeting จะละครใหม่ได้หมด รอขยี้นะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง